เฮ้ย นี่มันรถรุ่นอะไรกันแน่เนี่ย งงไปหมดแล้วเนี่ย นี่มัน Raptor หรือ Wildtrak หรือ Tractor หรือ Rapper วะเนี่ย คันเบ้อเร่อ คันใหญ่เหมือนรถถังเลยท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูคันนี้เลยนะครับผม นี่ สวัสดีครับ ผมทีวาทีนะครับ จาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะฮะ วันนี้นะครับผม ผมจะพามาชมเจ้านี่เลยครับผม Tractor เอ้ย ไม่ใช่ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าคันนี้มันรุ่นอะไรครับผม อ่ะ เรามาดูกันก่อนเลยนะครับผม คันนี้นะครับผม คันนี้จะเป็น Wildtrak นะครับผม Wildtrak เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ นะครับผม ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ได้แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม ถ้า ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจนะครับผมก็ติดต่อติดต่อผมมาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับผม เอาละเดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันเลยดีกว่าว่าคันนี้เขาแต่งอะไรกันไปบ้างครับผม อ้าว มาดูกันเลย คันนี้นะครับผม ก่อนที่จะเป็น Raptor นะครับผมก็ต้องใส่กระจังหน้าก่อนนะฮะ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าสไตล์ Raptor นะครับผมให้อากาศ flow ไหลเวียนได้ดีนะครับผมมีฟอนต์ F O R D ขนาดใหญ่นะครับผมจะ ตัดขอบด้วยสีส้มครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผม แล้วก็สีตรงกลางนะจะเป็นสีดำด้านนะครับผม ส่วนด้านบนนะครับผมก็จะติดคำว่า Ranger ไว้ให้ด้วยนะครับอ้อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีไฟ mini light สามจุดนะครับอยู่ด้านบนนะครับผมสามารถเลือกสีได้นะครับ จะเป็นสีส้มหรือว่าสีขาวนะฮะ ส่วน กันชนด้านล่างนะครับผมกันชนด้านล่างก็จะเป็นชุดของ Y นะฮะนี่เลยครับผมจะเป็นชุดของ Y ก็จะมีกันแคลงด้านล่างมาให้ด้วยนะครับผมสำหรับเจ้า Wildtrak ตัวนี้นะครับผมก็จะมีห่วงลากจูงอยู่ให้สองห่วงนะครับผมนี่เลยสองห่วงครับผมสามารถใช้งานได้จริงลากกันเข้าไปเลยครับผม อ่าที่ใส่เพิ่มเข้าไปด้านหน้านะครับผมก็จะมีครอบไฟหน้านะครับผมเพื่อให้รับกับกระจังด้านหน้านะครับผมใส่แล้วดูดุดันสไตล์ Ford นะฮะ เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับผมด้านข้างก็จะเป็น คิ้วล้อหล่อๆแบบนี้เลยนะครับขนาดหกนิ้วนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเซตเดียวกับกันชนด้านหน้านะครับผมอุ้ยคันนี้มันยกกี่นิ้วกันแน่ โอ้โหหัวผมเข้าไปได้เลยนะครับผมมันยกจากเดิมไปสองนิ้วนะฮะนี่ยกสูงขนาดนี้ ตำรวจชอบครับผมเอาละครับผมแม็กด้านล่างกันบ้างนะครับผมแม็กนะครับผมก็จะเป็นขอบยี่สิบนะครับผมเป็นของ A Vampire นะฮะออฟเซ็ตอยู่ที่ยี่สิบสี่นะครับผมรัดด้วยยางขนาดสามสิบสามนะฮะ ด้านบนนะครับผมก็จะเป็น rack หลังคานะครับผมส่วนเจ้า Wildtrak นะครับ rack หลังคาเขามีมาให้อยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องติดเพิ่มนะฮะนี่นะครับผมติดฟิล์มเซรามิกรอบคันนะครับผมกันสาดรอบคันนะครับเบ้ามือจับประตูติดไปให้นะครับผมกันรอยได้เป็นอย่างดีนะครับผม ขยับมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับผมด้านหลังก็จะเป็น sport bar นะครับผม sport bar รุ่นใหม่สำหรับ Next Gen Ranger นะครับผมก็จะสามารถใช้งานได้จริงนะครับผมนี่มีรูข้างๆนะครับผมสามารถมัดของมัดสิ่งของต่างๆได้นะฮะ บันไดด้านข้างนะครับผมตัวนี้ก็มีมาให้นะครับผมไม่ต้องไปปีนล้อให้ยุ่งยากนะครับผมปีนบันไดดีกว่าฮะ ส่วนไฟท้ายนะครับผมก็จะเป็น แอล อี ดี นะฮะนี่มาเต็มระบบหล่อแบบนี้เลย ฝาท้ายก็จะเป็น Ford ตัวนี้จะเป็นครอบไปนะครับผมเว้นตรงโลโก้ Ford ไว้ให้เพราะว่ามันมีกล้องมองหลังอยู่นะครับผมก็จะช่วยกันรอยได้ประมาณนึงครับผม ฝาท้ายก็จะเป็นแบบผ่อนแรงนะครับผม เบามือมากอ่า กันชนท้ายก็จะเป็นกันชนเดิมนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเพิ่มเติม ผมฝาถังน้ำมันด้านข้างนะครับผมอ้าวตัวนี้เราแปะไปให้ด้วยนะครับผมกันรอยเพื่อเด็กปั๊มทำเป็นรอยฮะ นี่ขยับเข้ามาดูด้านในนะครับผมคำว่า Wildtrak นะครับก็จะมีอะไรสีส้มๆอยู่ด้านในนะครับผมเดินด้ายสีส้มนะครับเป็นเบาะหนังนะครับผม นี่จอกลางขนาด สิบสอง นิ้วนะฮะ นี่เลยตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับหก speed นะฮะ เบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมทั้งคนขับและผู้โดยสารนะฮะ เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเจ้า Wildtrak ตัวนี้ครับสีส้มนะครับผมอ่าฮะถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับผม Wildtrak สีส้มสีส้มนะฮะแต่งสไตล์นี้นะครับผมก็ติดต่อผมมาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับผม ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า หก สี่ สอง สี่ เจ็ด นะครับผมผมทีวาทีนะครับผมที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีเอาละครับผมวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ